คืออุบัติเหตุเนี่ยมันเปลี่ยนได้แค่สภาพร่างกายภายนอกเท่านั้นนะคะ ทุกวันนี้เราเดินด้วยล้อแล้วไม่ใช่เดินด้วยสองเท้า แต่ว่าเราก็ยังมีความสามารถเดิม มันไม่ได้สลายไปหายไปพร้อมกับการเดินไม่ได้ ไม่ได้เข้มแข็งไม่ได้ต่อสู้ค่ะ เพียงแต่ว่าฉันดำเนินชีวิตไปเพื่อที่จะพิสูจน์ให้คนเห็นว่าฉันยังมีจิตวิญญาณเหมือนเดิมแล้วฉันก็ประสบความสำเร็จ ค่ะเมื่อก่อนนี้พี่ก็ทำงานประจำนะเป็นพนักงานธนาคารก็คิดว่าเฮ้ยชีวิต perfect แล้วแต่งงานมีครอบครัวมีลูกเป็นแม่บ้านอีกไม่กี่วันจะมีงานแต่งแต่ปรากฏว่าระหว่างทางมันก็เกิดอุบัติเหตุซะก่อนพอเรามีอุบัติเหตุปุ๊บมันเหมือนมืดแปดด้าน เริ่มเครียดเพราะว่าข้อมูลข่าวสารต่างๆที่มันเข้าหูเราอ่ะคือมันเป็นข้อมูลเชิงลบทั้งหมดจะต้องใช้ความพยายามอย่างหนักแล้วก็มีความมุ่งมั่น พี่ก็เริ่มตั้งเป้าหมายกับตัวเองนั่งอยู่ในห้องตั้งไว้เลยว่าปิดประตูห้องห้ามใครมาเปิด ฉันจะเดินไปเปิดมันเองพอถ้าฉันเปิดประตูห้องฉันได้ฉันจะเดินออกจากห้องฉันเองคือพี่จะวาง step ไปเลยประสบความสำเร็จไปทีละขั้นเพราะฉะนั้น การประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆค่ะมันสร้างพลังใจคราวนี้เหลือแต่ว่าเราจะกระโดดสู่เวทีจริงก็คือออกจากบ้านออกมาอยู่ในสังคมแล้วก็ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อพิสูจน์ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ทำงานพิทักษ์สิทธิ์เนี่ย คนก็คิดว่าคนพิการนะไม่สามารถเป็นผู้ประกอบการได้หรอก เป็นแค่การส่งเสริมให้คนพิการนะทำงานบริการ เป็นลูกน้อง เป็นลูกจ้าง ในเมื่อเราเองก็เป็นคนพิการแล้วเรามี passion อ่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู ก็ได้เรียนทักษะที่เกี่ยวกับการทำการตลาด การเป็นผู้ประกอบการ เราจะทำแพ็กเกจมันยังไงให้มันดึงดูด เราจะขายแบบไหน จะสร้างความแตกต่างอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการช็อกโกแลต homemade แอสลีนะคะ พี่ก็เลยสร้างโครงการที่เกี่ยวกับผู้ประกอบการที่ทำอาหาร คือเราก็เอาประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ยแหละค่ะ ไปใส่ในกระบวนการเรียนการสอน พี่ก็ใช้แนวคิดนะคะ อย่างนี้เลยว่ากล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะทำเป็น key เลยอย่างแรกคือต้องทำให้คนเนี่ยกล้าก่อนค่ะ แล้วสังคมก็หันกลับมามองว่าโอ้เขาทำได้มากกว่าที่คิดอีกนะ คนพิการไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเคยคิดมาก่อนเลย ก็ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็น role model นะ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่อยากจะทำให้เห็นอะว่าที่เราคิดว่ามันเป็นข้อจำกัดอะมันไม่ใช่หรอกนะ ถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องสนุก มันก็ต้องใช้ความพยายาม ความตั้งใจ แล้วก็แน่วแน่ พอมีความมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบพลังมันมา เราก็สามารถจะประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นลองจินตนาการดูสิคะว่าถ้าเรามีตัวอย่างที่ดีที่เสริมพลังหลายๆคนในหลายๆพื้นที่พี่ก็คิดว่าส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยทุกคนต้องการคนต้นแบบทั้งนั้นนะคะ